สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กันใน part ที่สองของ The Wild eight แล้วนะฮะ วันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือ การเดินสำรวจ map นะฮะ ไปฉะนั้นเราเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ฉะนั้นตอนนี้เราก็ อ่าผมก็ไปรู้วิธีทำพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แร่มาแล้วนะฮะ ไอ้แร่เนี้ยแร่เนี้ย iron เนี่ยที่เอาไว้ใช้อัปเกรดเนี่ยฮะ มันได้จากการที่เอ่อเรา เอาตัวนี้ ไปเคาะ หิน ใช่ไหมฮะ เนี่ยพอได้หินมาปุ๊บ โอ้ได้เป็นร้อยเลยเว้ย เอ่อ แล้วก็ใช้อันนี้จุดไฟ อันนี้ได้มาจากนี่ฮะมันจะชื่อเอ่อ furnace เราสามารถเก็บมันมาได้นะ ตอนนี้ผมมีหินอยู่ทั้งหมดเอ่อร้อยเท่าไหร่วะ สักอย่าง something นี้เราก็จะมา pick up นะฮะเก็บของครับเตรียมตัวเดินทาง วันนี้ที่ที่เราจะไปนะฮะคือตรงบริเวณข้างล่างตรงนี้ที่ที่เราจะไปนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าไป ปึ๊บ โอ้โอ หมูหมูหมู เออ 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 เออหวดอ่ะได้กระดูกมาเพิ่ม ในนี้มีอะไรวะ มี generator ครับ key กุญแจเข้าบ้านเหรอ บอกเป็น hub Refine generator โอ้ เฮ้ย โอ้ เนื้อแช่แข็ง อาหารกระป๋องนะ นี่เป็น med kit กับโอ้ flare gun เอ่อ Energy Bar แล้วกันอะ อันนี้ กินเข้าไป เก็บ flare gun มาฮะ นี่เป็นแหละ card box ไม่มี มีการ์ดบล็อกอีกอัน เอ้ย เห็น Winter Cap เอ่อ เอา เอาอะไรทิ้งดีวะ Potato แต่เป็น fresh ป่ะ fresh Ceramic ยังไม่ได้ใช้ ทิ้งไว้ก่อน เอ่อ ใส่ อ่า อย่างน้อยได้ซุดกันหนาว โอเคฮะ อันนี้มีอะไรอะ โทเค็นกับ chemical กาเวทสแคป นี่เป็นเวลา ห้า พี เอ็ม ถ้า ห้า พี เอ็ม งั้น เอ่อ ผมตั้งแคมป์บริเวณนี้ก่อนแล้วกัน เรา เรามาตั้งแคมป์กันบริเวณนี้ก่อนนะฮะ จะได้แบบดูชัดๆว่าต้องเก็บอะไรยังไงมั่ง เอ่อ ชึบ Find out Where power line go ก็คือหาว่าไอ้ power line เนี่ยไปทางไหนใช่ไหม ก็น่าจะต้องไปดูตรงนี้ แต่มันยังมี power line ที่ไปข้างบนตรงนู้นอีก ฉะนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ เราจะเดินทางกันไปตรงนู้น ขึ้นข้างบนนู่นกัน สี่ พี เอ็ม โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ ตั้งแคมป์ก่อนดีกว่า <laughs> กี้เห็นแล้วทรงไม่ค่อยดีว่ะ อุ๊ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ไอหมาเวรนี่ เป็นหมาที่ไม่น่ารักเอาซะเลย มา ไหนวะ หมาน้อย นี่อย่างนี้หมาน้อยมันหนีผมว่ะ เก็บฮะเก็บแล้วก็เดินทางต่อ จำได้ว่ามีหมาตัวใหญ่ แต่ธนูใช้ยังไงวะ เออเออเออ What อ๋อ โอเค ต้องใส่ธนูด้วย โอ้ อือ อือ อือโอ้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  อุ้ย ตาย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  ยากเหมือนกันนะเนี่ย สายเนี้ย โอ้ โอ้ จุก จุกเลย โอ้โอ้ แตก เออ ขย้ำศพด้วย ฮ่า ที่ตายอยู่ไหนวะอยู่นู่น นี่ไงแถวๆนี้เอง เฮ้ยหมานี่วะ ซวยละ ยังอยู่เหรอ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม จุดไฟจุดไฟ มืดค่ำแล้วน่ากลัวอันตราย อุ้ยอุ้ย เอ่อ โอ้ย ไปไหนอะ มาดิ มาดิ วู้ ไหนวะ ไปไหนละ อยู่ไหนอะ มาดิ โอ้จะ มันไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> เออ โอเค มาต่อกันฮะ หลังจากที่ ผมกลับมาเก็บของตัวเองได้แล้วก็ฆ่าหมาไปเป็นที่เรียบร้อยครับ โห อย่างยาก ตายไปหลายศพเหมือนกันนะ บอกตรง ระหว่างทางมาเนี่ย เอาเรื่องอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาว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  ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวอย่าพึ่ง หนาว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  ลมแรงลมแรง จุดไฟจุดไฟ หนาวเฉย อ๋อ ค่อยยังชั่ว นี่คืออะไรรอต รถเทนฟู้ดอ๋อ เข้าจะอ๋อเข้าทางด้านนี้ แบตเตอรี่ว่ะ เฮ้ยอะไรอะ อ๋อ มีอะไรนี่วะ generator เนยถั่ว คืออะไร หมวกกันน็อก repair kit เอาอะไรทิ้งดีวะ อ่ะ เนื้อ repair kit เก็บไว้ หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกน่าจะกันความหนาวได้ดีหรือเปล่า งั้น shelter โอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรข้างในอ่ะ อยู่นะ มาเชเต้มา เอ่อ เฮ้ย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 ตัวอะไรวะ Medic syringe ไม่ใช่ เอา syringe กลับดีกว่า ไม่คุ้มว่ะ มันคือ ไว้ก่อน ไอตัวนั้นไปไหนอะ ไอ้นี่เหรอ ไม่ใช่ นี่ไง werewolf เหรอ were อุ้ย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 โอ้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 แว werewolf เหรอ โอ้ นิว mutant meat เอาซะอยากได้ปืนเลยอะ โอเค ไปเอา หา second power โอ้ need key ด้วย ก็ วันนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด Share กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้มีโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ